สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนชั้นอนุบาล 3 นะคะ วันนี้นะคะครูอิ๋วนะคะ ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับใบงาน บุคคลและสถานที่ที่ใบงานที่คุณครูแจกให้นักเรียนนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ในใบงานที่คุณครูแจกให้ เขาจะให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ที่ถูกต้องและระบายสีให้สวยงาม ให้นักเรียนสังเกต รูปภาพในด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือตัวนี้นะคะ เขาทำอาชีพอะไรคะ นักเรียนเห็นไหมคะ เห็นไหม เขาทำอาชีพช่างไม้ ส่วนอุปกรณ์ด้านขวามือตัวนี้นะคะ ช่างไม้ต้องโยงให้ไปคู่กับอะไรคะ สังเกตไหมคะ ช่างไม้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำไม้ ใช่เข็มกับด้ายไหมคะ นักเรียนตอบได้ว่าไม่ใช่ตัวที่ถูกต้องเราต้องโยงไปที่ ตะปูและค้อนใช่ไหมคะ ในข้ออื่นๆให้นักเรียนหัดทำนะคะ